วันรายานี่ให้พี่น้องถามลูกของเราที่ลบกันมาพร้อมถ้าแปลงใช้จุดงามนั้นว่าลูกเอ้ยมายังกันครบมาอย่าไปถามเลยว่าที่ทำอิบาดัตไงเอ้ยหลาเดี๋ยววันนักแรก มายังกันอยู่ครบมา ถามกันสักทีเดียวฮะเลยได้แม่ตามมานั่นเลยแม่เราไม่ลบเลยเราระยะวินา ถามบ้าบ้าเป็นโอ้ซาลบมาเยี่ยมขาตัวตั้ง 2-3 พันอยู่ ตัวลบถามลบมาตัวถามไม่เจ็บใจพวกเราถามเลยที่พี่น้อง เทมันเป็นอยู่ทั้งหมดเทมันไปอยู่นะมายังครบไม้ลูกรัก ตอนเย็นๆเราแถลงกันลูกรัก พอใหญ่ๆไปหันแถลงคืนนะอยู่อ่ะเนาะ กอดกันเลยพี่น้อง กอดกันเลยที่ คนระดับนบียังต้องถามเพื่อเดี๋ยวเกะกะนะพี่น้องเลยระดับขี้ไก่ภาษาเรานี่มันจะไม่ถามปลื้อล่ะ ไม่ใช่ว่าตัวว่าบรรเรานี่ ถามเลยสักคำพี่น้อง ยังหน่อยลูกเอ้ยไอ้พ่อมลุดขาแม่เจ็บเรื่องงูเลยฮะฉับตายไปลูกบิดันว่า เอามาฉีดยาสลบที่ละวังนั้นน่ะคิดละมาน้องเถอะ อามาไอ้น้องเสียงชีวิตกันเลยวันที่เราออกมาคืออาจจะมันตายทำให้มันตายก็เราตายดีไม่ดีตายทั้งคู่ทารอดทั้งคู่อัลฮัมดุลิลละห์ลบมาเผชิญวิบากกรรมกันต่อไป มาตะบูดูนามินบะดีอีทำอิบาดัตกับอะไรเลยลูกหลังจาก เจตายนี่ โอ้ถามอยากบึกอันนะ พี่น้องนึกเล่นเนาะคำเอียดเอียนเลย พอมันนั่งกับพร้อมมันยืนเบี้ยให้คน 2,000 2,000 10 คนนะ นี่อย่าถามเลยก็ไม่ <laughs> ได้ อดทันนั่นพี่น้องอะไรกันเลย กันพี่น้องนี้ง่ายๆดอกวัดกันแล้วว่าวันนี้เราจีกลาโตสู้เรื่องอะไรเลยกับ นุก็จะยึด อิสราเอลยึดปาเลสไตน์อยู่แล้วนุ จะเป็นผู้ลี้ภัยเลย ไม่ต้องไปถึงตรงนั้นเลยพี่น้องเอาในครอบครัวว่าวันเดชถามที่ กอดให้พร้อมกับท่านลูกเสียคนมันมากอดกันสักที ก่อนแต่แม่อีตายหรือก่อนแต่เจอีตายนี่ลูกเอ้ยมายังให้ครบสักที่เนาะอินชาอัลลอฮ์อย่าว่าสักที่แล้วเดี๋ยวมามึงบอกที่หนึ่งดอก พี่น้องนี่ มายังให้ครบสักที่พี่น้อง พูดศาสนาพูดตอนรักกัน พูดตอนรักกันนั้นพี่น้อง อย่าพูดตอนรบอะไรมันไม่ขายยีข่าวนะตอนรบพูดตอนรัก ลองกอนเล่สักทีคนได้เป็นพ่อกับกอนลูกว่าใจคนได้เป็นแม่กับกอนลูกพยิงเล่อินชาอัลลอฮ์เราหวานนาอีคุยกันได้จริงๆแล้วมันคนมันนิสัยดื้อมันก็ยังกับทุกคนแหละไม่ว่าเราหรือใครแต่ว่าด้วยความรักที่มีต่อแม่หรือต่อพ่อมันอินชาอัลลอฮ์คุยกันได้ ถ้าว่าสิ่งนี้เราคุยกันได้แล้วสิ่งต่อไปอินชาอัลลอฮ์ไม่ได้ยาก มาตะบูดูนามินบะดี ลูกเอ้ยทำมันปืนนี่เอากันง่ายๆปานนี้พี่น้องขออินชาอัลลอฮ์เนาะจะเราในใจก็ไม่ปืนนะเราถือว่าเราลองทำรวมกันเลย ถ้าไม่เปิดโอกาส วันหนึ่งต่างคนต่างโทษกัน วันเดนี่เดือนนี้เราคุยเรื่องลูก เดือนเมษาเราหยุดเดือนบวชเดือนเมษาเราจะคุยเรื่องพ่อแม่ละ เพราะปัญหามันยังจากสองฝ่ายนี่แหละ <laughs> จากสองฝ่ายนั่นพี่น้องฝ่ายตอนที่เราเป็นพ่อแม่กับเบิกอัน วันเดเราพูดในสถานะที่เราเป็นลูกทำผิดอะไรกับเขามั่งอีกสถานะหนึ่งตอนที่เราเป็นพ่อแม่นี่เราละเลยอะไรมั่ง เลยมันปลำยี่เอาลูกกันเลย <laughs> แล้วปลำยี่ห้าผัวห้าเมียกันเลยแต่มันเหนื่อยนี่ พี่น้องจำไว้ว่าทุกเนี้ยมัดที่อัลลอฮ์ให้มาที่เรานั่นจะถูกสอบสวนทั้งหมดพี่น้อง เราได้ผัวเนี่ยมัดมาหาเมียมัดเลยโอ้เหล็กมึงก็เต้นเลยที่เขามาขอหนังบนกล่องมดพลิกเลย <laughs> เจ้าแต่สนุกนะพี่น้องหาเราพอได้เมียไปขอหัวก็จะไม่หายพอก็หายมันจะโยนะพนันดีพี่น้อง แต่เนี่ยมัดทั้งหมดนั้นลาตุสอาลุนนะเจ้าจะต้องถูกถาม อานินนาอิมทุกเนี่ยมัดทั้งหมดนั้น เตรียมตอบไว้แล้วพี่น้องอะไรที่เราไม่มีเบื่อกับเพื่อนอัลฮัมดุลิลละห์ไม่ถูกตอบจริงนั้น คนที่ไม่มีลูกไม่ต้องถูกถามเรื่องลูกคนที่ไม่เมียไม่ต้องถูกถามเรื่องนี้คนที่ไม่ผัวไม่ต้องถูกถามเรื่อง